พริกกี <laughs> บักพริกกี สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สุคนจ้ามื้อนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามากินอีหยังรู้บ่นี่จ้า <laughs> สาวปลาสิพามากินก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้องถาดใหญ่ๆเลยจ้าเบิ่ง เบิ่งกับเนื้อจ้าลูกชิ้นจ้าพี่น้องจ้า ฝนก็สิตกเพราะฝนจ้าพี่น้อง <laughs> ผักกับเฮาก็สิมีผักสลัดจ้าผักโหระพาจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มีบักแตง มีอันนี้นำจ้า ถั่วงอกจ้าพี่น้อง ใส่มันลงไป ถาดใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้องจ้าไปลุยๆจวดๆกันเลยจ้าพี่น้องจ้ามืดครึ้ม <laughs> สิกินเบิดบ่นี่จ้าพี่น้องจ้าเอ้าก่อนสิไปกินกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลุยกันเลยจ้ะ บักพริกเผาจ้ะพริกพริกกี <laughs> บักพริกกี ว่ามันพริกเผา <laughs> ใส่พริกมาแบบ <laughs> พี่น้องเบิ่ง โอ้ย โอ้ย <laughs> คำแรกแหงหมานจ้ะพี่น้อง เส้นหมี่ขาวด้วยนี่จ้ะ หอนๆเลยจ้ะ ว้ายเผ็ดอยู่ตัวเนี่ย เป็นว่าสีสันจังเหรอ อันนี้มันพริกทอดจ้ะ อืม อืม อืมพี่น้อง มันเป็นเส้นอืดหรือเส้นได้หลายเนี่ยจ้ะ อืม มันกินข้าวบ่ได้ มันร้อน อืม มาเหมือนมาคำในจังหน่อยจ้ะ อืม อ่าขึ้นหูดัง โหระพา โอ้ย จั่งใดคือเป็นมาหยุ่มมาหยวยอะ อืม อืม ชิ้นจ้ะ อืม อ่า คักขนาดพี่น้อง อืม น้ำหลายๆครับ โอ้ คักหลายคักหลายพี่น้อง แซ่บหลายจ้ะ สีสันบ่จวดจ้ะจ้ะ รสชาตินี่ ว้า คักอีหลี แท้ ว่ามันสิบ่เผ็ดปานนี้ใส่บักพริก ใส่พริกผงพริกป่นเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ บุย โอ้ อิ่ม อืม ส่งท้ายจ้ะ อืม อืม ฟัง หัวแตกหัวแตน <laughs> บ่เบิดพี่น้องบ่เบิด ว่าสิเอามันเบิดจ้ะ สิไปต่อหรือพอทำนี่ สงสัยสิได้พออีหลีจ้ะ โอ้ยเฮ็ดขึ้นหัวแล้วจ้ะพี่น้อง เอาเอาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวไว้พอกันคลิปหน้าจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนนะจ้ะพี่น้องกราบสวัสดีจ้า <sighs>